พอสิ่งรัฐบาลใหม่เขาจะมาทำให้เจริญเจริญก็ขวางกันอีก จะมีอะไรที่หรูหรูหลาหลาจะทำอะไรให้คนมาท่องเที่ยวในประเทศไทยพอถึงเวลาไอ้พรรคที่โดนปลดออกไปตัวเองกระโดดหนีนึกว่าจะเป็นพระเอก
We're dealing with.
เสือก็มานั่งด่าด่าพรรคที่เคยร่วมกัน แล้วก็มานั่งบอกอย่างงู้นนั่งบอกอย่างนี้ ไม่ว่าจะเป็นบ่อนเอ่ยบ่อนการพนงบ่อนการพนันแม่งไอ้เหี้ยแต่เวลาจะถูกกฎหมายมึงไม่เอาแต่ที่ไอ้บ่อนเถื่อนที่ไอ้เหี้ยที่เขาจับมาเข้ามาถึงก็จับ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 กันเนี่ย แม่อย่างนี้มึงเอา แล้วก็อ้างศาสนาอ้างนู่นอ้างนี่อ้างเนี่ยคนไทยรับไม่ได้ถ้ามีบ่อนอ่ามีคาสิโนถูกกฎหมายรับไม่ได้แต่ไอสัตว์แล้วมึงรับได้เหรอไอ้เหี้ยบ่อนเถื่อน พวกมึงรับกันได้เนี่ย ไอ้ส้นตีนไม่เห็นพูดกันบ้าง พอจับได้ก็บอกว่าตรงนี้ตรงนั้นอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วแม่งก็มีนักการเมืองหนุนอีก ก็แม่งเล่นกันเนี่ยทั้งนักการเมืองการเมืองเนี่ยไอ้พวกบางคนแม่งก็ใช้ไม่ได้สันดานแม่งเหี้ย พอเขาจับมาก็จะเล่นเขาเด้งเขา บางคนเปิดผับบางหน้าครับข้างในแม่งเป็นบ่อน พอเจ้าเจ้าที่ตำรวจท้องที่เขาไปจับปั๊บแม่งโดนเด้งเลยคนจับปั๊บพุ่งกลับเด้งแม่งเลย ต้องเด้งเพราะอะไรแม่งก็มันมีอิทธิพลเป็นนักการเมือง เฮ้ยเอาแม่งออกไปเลยออกพื้นที่นี้ไปแม่งจับพวกกู อ่า ไอ้เหี้ยแต่เวลารัฐบาลเขาจะทำให้ให้ดีทำให้ดีเป็นสถานท่องเที่ยวให้ต่างชาติเขาเข้ามาประเทศเราเยอะๆแล้วก็ปากก็บ่นว่าเศรษฐกิจไม่ดีเลยไอ้นี่ไม่ดีไอ้นี่ไม่ดีพอรัฐบาลเขาจะเปิดเนี่ยการท่องเที่ยวให้คนเข้ามาประเทศมึงเสือกไม่เอา
เขาจะหาเงินห้ามเขาหา
เออ ที่อย่างนี้มึงเสือกไม่เอา ก็เลยแม่งคิดเหี้ยๆอย่างนี้แล้วใจไง ไม่ใช่อ๋อพวกมึงต้องเป็นรัฐบาลแล้วมึงเก่งเหรอพวกมึงทำได้ไอ้สัตว์บ่อนเถื่อนของเถื่อนยาเสพติดบานเบิด ขนาดกัญชาแม่งยังอยากจะเอาขึ้นข้างบนเอามาให้ถูกต้องตามกฎหมายขายกับเด็กเสพกันชิบหายเลย ถ้าชุดนี้รัฐบาลชุดนี้ไม่เอาลงมาเป็นยาเสพติดมาเบอร์หนึ่งนะไอสัตว์ป่านี้นี่ติดกันไม่ต้องไปเรียนแล้ว หลังร้านมาแม่งเข้าไปพีกันหมด บุหรี่ใส่อัดกัญชาเขาจับหมดแหละ ตอนเนี้ยเขาจับหมดอะคุณมาดูนะขนาดแถวแดงไอ้ลูกเด็กเล็กแดงแถวดอนเมืองเนี่ยตอนนี้ไม่มีแล้วเนี่ย พอประกาศปั๊บตอนนี้ไม่มีแล้วไอ้เด็กมหนึ่งมสองเนี่ยตอนนี้แต่ก่อนเนี่ยมันเล่นอะไรรู้ไหมเขาเรียกยำใส่แบบใส่บุหรี่เลยยำใส่บุหรี่แล้วก็เข้าไปนั้นมีขายอย่างดีร้านพวกนี้ เข้าไปอยู่เด็กไอ้สัตว์ชุดนักเรียนอยู่หลังร้านเลยคอนกระหมออัดกันใหญ่เลยพี่แลนตาลอย โอ้โธ แล้วยังมีหน้านะฮะ ยังมีหน้านะยังมาพูดไอ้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 พรรคส้นตีนบางพรรคเนี่ย ยังมีหน้ามาพูดอีกเอออย่างนี้ไม่ถูกต้องอย่างนั้นต้องนี้มึงอะตัวดี ไอ้เหี้ย
หาว่าไปเขาหาว่าเขาไปแกะกลั่นแกล้งอีกพี่
เออการแกล้งส้นตีนแหละก็มันเป็นยาเสพติดผมก็ค้านตั้งแต่แรกแล้วว่ามันเป็นยาเสพติด แล้วรัฐบาลชุดนี้ก็ไม่ได้เห็นพ้องต้องกันนะกับที่จะเอากัญชาขึ้นแหละ ขึ้นมาเขาบอกว่าถ้ากัญชาเนี่ยมันทำได้ในอ่ารักษาได้ทางการแพทย์อย่างเดียว มันต้องให้วินิจฉัยโดยการเลยครับกระทรวงสาธารณสุข การจะใช้กัญชาต้องต้องผ่านให้กระทรวงสาธารณสุขผ่านหมอเภสัชเขาเป็นคนสั่งนี่ไม่ใช่เปิดแม่งเอามาขายกันเนี่ยมันดูกัญชามันไม่ได้ทางไอ้นั่นแล้วนี่แม่ง ทำให้มีความสุขเคลิ้มกันชิบหายวายป่วงหมดเงินหมดทองพ่อแม่ในลูกลูกเสียลูกเสียคนกันไปหมด เห็นไหมฮะ ตอนนี้ รักษาการนายกรัฐมนตรีพี่ท่านภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ยท่านก็ประกาศเต็มที่แล้วเป็นศัตรูกับยาเสพติดตอนนี้ได้ประกาศเรียกผู้ว่าทั้งหมดเลย เอาทั้งหมดใครไม่ทำย้ายให้หมด และใครที่อยู่ใต้ under ของไอ้คนที่แม่งไปสั่งผู้ว่าได้นะบางบางจังหวัดเนี่ยโอ้โหเรียกผู้ว่าประชุมเองแม่งนั่งมันมีหน้าที่อะไร ไอ้สัตว์ไอ้หัวหน้ากัญชานั่นแหละ มึงใหญ่มาจากไหนกันเนี่ยอย่างนี้เฮ้ย เป็นกันได้นั่นอย่างนี้ผมก็มีสิทธิ์สั่งได้นะเรียกผู้ว่ามานี่ที เรียกประชุมหน่อย ถ้าทำแบบนี้ก็ไม่ต้องมีแล้วครับถ้าอยากอย่างนี้ถ้าไปฟังคนอย่างนี้ไม่ได้มีอำนาจอะไรแต่ทำเป็น โอ้โหขาใหญ่ มันก็ไม่ถูกแล้วครับเป็นข้าราชการไม่ใช่เป็นรับใช้ไม่รับใช้ไอ้ไอ้ไอ้คนเฮงซวยอย่างนั้น เป็นข้าราชการต้องรับใช้ประชาชนไม่ใช่รับใช้คนแค่คนคนเดียว แหมมีเอาเอาอำนาจอะไรไปเรียกประชุม เออโธ่ ไม่ได้มีประโยชน์ไม่เคยทำคุณประโยชน์ให้ประเทศชาติเลยเหี้ยมีแต่ทำส่วนตัวเข้ากระเป๋า เห็นไหมคนพวกนี้แหละครับบอกไม่สมควรอยู่แล้วการแปลกนะเวลาจะยุบพรรคไอ้พวกนี้หรือทำอะไรแหมมันล่าช้าเหลือเกินแต่ถ้าเกี่ยวกับพรรคเพื่อไทยทางรับพลังประชาชนนะพรรคไทยรักไทยถ้าอยู่ทางซีกนี้นะโอ้ยุบเร็วฮะเดี๋ยวเดี๋ยวยุบเดี๋ยวเดี๋ยวยุบมีโอกาสกูยุบแม่งให้หมด สุดท้ายแม่งบ้านเมืองเดินไม่ได้ก็มีแต่อย่างเงี้ยยาเสพติดยาบ้ากัญชายาเสพติดแม่งเต็มบ้านเต็มเมือง บ่อนการพนันบ่อนการพนันบ่อนลอยฟ้าบ่อนเหี้ยอะไรมีเต็มหมด บ่อนไพ่นกกระจอกบ่อนอะไรต่อมีอะไรมีกันพร้อมหมด เห็นไหมแล้วการท่องเที่ยวบอกพอบอกไม่มาก็บอกว่าอย่างนู้นอย่างนี้ทางจีนก็ยังไม่เกี่ยวหรอกครับท่องเที่ยวอ่ะไม่จำเป็นนอกนักท่องเที่ยวจีนหรอกครับยุโรปยุโรปเขาก็มาประเทศไทยไปดูวัดพระแก้วดิเต็มไปหมด ยุโรปยังมากันเขาไม่ได้ไม่จำเป็นนะแต่มาพูดโน้ต้องต้องจีนต้องอย่างนั้นไม่จำเป็นหรอกครับว่าจะต้องเป็นจีน อินเดียไปดูที่ครับคนอินเดียเออยุโรปเออเขาก็มาสุขุมวิทกับคนเยอะแยะ เพียงแต่ว่ามันจะไม่เหมือนแต่ก่อนเพราะอะไรเราก็ต้องมองคำนึงถึงว่าเศรษฐกิจทั่วโลกมันก็เป็นเหมือนกันหมด มันไม่ใช่เฉพาะประเทศเรา ถูกไหมฮะ มันจะมาพูดเหมาอย่างงู้นเหมาอย่างนี้ แค่นายกคุยกับคุยกับไอ้เหี้ยฮุนเซนน่ะนายกคุยพวกความปรารถนาดี มึงก็เอาไปพูดซะเทเสียเทเสียแล้วไปงานไปร้องกันสุดท้ายก็โดนหยุดปฏิบัติหน้าที่ ทั้งทั้งที่มันจริงนะกว่าจะได้มาเป็นนายกกว่าจะได้การเลือกตั้งมาเนี่ย แต่โดนอำนาจอย่างนี้มาเนี่ยองค์กรอิสระบอกหยุดปฏิบัติหน้าที่ แต่ไอ้คนที่ทำผิดเลวระยำตอนเนี้ยเป็นตัวเป็นตนกันเห็นเห็นอยู่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย โกงสวโกงอะไรก็ไม่มีอ่ะไม่ไม่มีใครบอกไม่ได้เพราะไม่ใช่พวกตัวไม่ได้พวกเดียวกัน เป็นไง กกตก็เป็นเสือกระดาษ นั่งเป็นเสือกระดาษในเหี้ยมองนั่งกันเป็น ปากว่าตาขยิบกันไปเรื่อยเปื่อย มันก็เลยจะหาจุดจบตรงไหนอะ ทิ้งเวลาพอดีอะไรเหี้ยก็พอดีเกษียณกันเรียบร้อยไปกันหมดแล้ว แล้วก็ต้องใช้ไอ้กฎเลือกไขว้เลือกเหี้ยอะไรหาเหวเนี่ย เลือกข้ามเดี๋ยวคนนี้เลือกกันเองมาเลือกกันเองอ้าวไอ้เหี้ยไม่ถามประชาชนสักคำ ประชาชนเรามองมึงไปมองมึงมาเหมือนกับโต้กัน ตีงปองโต้กันไปโต้กันมา
เออ
เห็นไหมฮะ นี่ฮะนี่นี่นี่คือมันเป็นปัญหาของรัฐธรรมนูญ
เออ
เห็นไหมเออไม่มีสิทธิ์แล้วไอ้คนมีสิทธิ์ร้องก็ใครก็ได้ยายเป๋อในป่องขึ้นไปยื่นร้องได้หมด
ครับ
มึงใช้อย่างนี้ก็ตายห่าทีครับ
เออ
แล้วบัลลังก์มันมันจะเจริญได้ไงแม่งมีแต่บรรลัยและจะสร้างความบอกให้สามัคคีมันจะสามัคคีได้ไงมันก็แตกแยกหมด ไอ้พวกรับงานนับจ็อบมาเที่ยวฟ้องเป็นนักร้องไปฟ้องเขากับไปแม่งทุกที่อ่ะ
เออ
ไอ้สัตว์แต่ลอยไปลอยมาอะไรก็ได้กูไม่สน แล้วก็มาอ้างทำตามรัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญก็ปล่อยแม่งเงี้ยไม่ต้องไปนิรโทษกรรมใดๆทั้งสิ้น ไม่ต้อง ใครทำอะไรได้อย่างนั้น
เออ
อย่างนี้ดีกว่าถ้ารอกันอยู่ด้านนิรโทษกรรมพอบอกทางนี้ไม่เอาไอ้ทางประชาชนจะต้องไอ้หนึ่งหนึ่งสองต้องเอาออกด้วยไอ้ก็บอกมึงก็เอาแต่พวกมึงอย่างนั้น
ครับ
ถามก่อนนะครับการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย มาตราหนึ่งหนึ่งสองก็อยู่อยู่อยู่แล้วนะครับสถาบันสูงส่งอยู่อยู่แล้ว คุณจะต้องไปแตะเพื่ออะไรล่ะแล้วพวกมึงจะเพื่ออะไรล่ะมึงจะแก้เพื่ออะไรมึงเดือดร้อนอะไรอ่ะ ถูกป่ะ เราอยู่มาก็เดินมาตื่นจะตื่นมาเป็นคนได้เนี่ย ได้ยินเสียงได้รู้ภาษาได้ก็ร้องเพลงชาติไทยกับร้องได้ยินแล้วก็เพลงสรรเสริญพระบารมีไปโรงเรียน แล้วมึงอะไรล่ะมึงจะมาเปลี่ยนปรุงนู่นเปลี่ยนนี่นี่ต้องนี่ละก็การพวกมึงก็เยี่ยเวลาเขาบอกว่าอย่าอย่าไอ้เหี้ยก็พูดกันจังก็ติดคุกไงพอไปติดคุกกันหนี บางคนที่ติดก็บอกว่าเบิ้ลแล้วเบิ้ลอีกเขาบอกอย่าพูดมึงก็เอากัน แล้วผมบอกว่าไอ้สิ่งที่เรามองมาเนี่ยเฮ้ยอย่าเดินไปนะครั้งครั้งเนี้ย ทางเนี้ยแม่งอันตรายมึงยังไปอีก บอกให้ไปทางนี้ทางนี้ดังเรียบเดินง่ายไม่เดินจะเดินทางอันตราย ที่เราเห็นอยู่เนี่ยอันเนี้ยมึงเสพไปเนี่ยมึงอันตรายแน่นอนอย่าทำไม่เอาแต่แม่งก็อยากอยากให้มี ไอ้เหี้ยก็งงกับไอ้คนพวกเหี้ยนี่เหมือนกัน
ครับ
เออ แม่งก็อยากให้มีเอาขึ้นมาโอ๊ยอย่างงี้ไม่ได้อย่างงู้นอย่างงี้อย่ามาโทษกัน ไอ้เหี้ยมึงรายได้ของพวกมึงนี่คือการฟอกฟอกขาวไง ยาเสพติดมันเป็นอันตรายแล้วมันมาฟอกขาวเพื่อได้เงินไง แหมยังไม่ทันเสร็จเลยเหี้ยหกวันแม่งต้นเท่าสูงเท่าคนและไอ้เหี้ยอยู่ฝั่งนู้นฝั่งเขมรฝั่งลาวของใครอ่ะ
ครับ
เขาก็รู้กันอยู่ในยะก็รู้กันอยู่ ไอ้เหี้ยมาขายนี่ฝรั่งเดินเข้ามาขอมาซื้อที่ซื้อกัญชาหลังร้านครึ่งกิโลเป็นเงินเท่าไหร่อ่ะ นี่มันไม่ได้ไปรักษาแล้วไอ้สัตว์นี่แม่งเอาไปเสพกันนอนกันในฮาเลมและไอ้เหี้ย
อืม
แล้วก็ระบาดกันนี่พอเขาเอาจริงจับจริงแหมไอ้เหี้ยทำไอ้พรรคนี้ทำมาโวยทำอย่างงู้นมาโวยทำไมมึงมึงติดกัญชากันทั้งพรรคเลยไงไม่รู้ ไอ้สัตว์
ครับ
เห็นไหม พูดแล้วพูดเรื่องจริงผมมาพูดเรื่องจริง นะ
แล้วล่าสุดนะ อ่าสำนวนเนี่ยพี่ชัดเข้าไปแล้วเนี่ยเขาบอกว่าจะรับพิจารณาวินิจฉัยอีกนะแปดสิบวันเลยนะพี่ชัดนะ
ก็แบ่งต่อไปเรื่อยแปดสิบวันเดี๋ยวก็ต่อไปร้อยห้าสิบวันตกลงก็ตายหงตายหาก็ครบวาระกันพอดี ก็ไม่รู้จะเลื่อนยังไงมึงจะเลื่อนยังไงสื่อเพี้ยก็มันเห็นกันอยู่ชัดๆเนี่ย ก็ฟันธงก็มาเลยไม่ต้องไปเข้าคณะนี้คณะนั้นต้องอย่างนั้นต้องนี้ยื้อไปยื้อมาตกลงเลือกตั้งใหม่
เนี่ย พอพอเลือกตั้งใหม่เขาหมดวาระเรียบร้อยแล้ว
เออ
ถอดถอนเขา
แล้วอยากบอกนะ
เขาไม่เกี่ยวของมันอย่างนั้นน่ะ
อยากบอกจริงๆว่าไอ้คนเขียนรัฐธรรมนูญแม่งก็ใช้ไม่ได้ก็เลวระยำจริงๆไอ้เหี้ยสสเป็นสี่ปีแต่สวเป็นห้าปีไอ้เหี้ยมาค้านกันอยู่อย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
ครับ
และตอนนั้นก็ไม่ได้ด้วยเพราะแม่งปฏิวัติรัฐประหาร อ่ะตอนนั้นมันเป็นอะไรครับไอ้ก็บอกอ่ากฎอัยการศึกรัฐประหารมาใครก็ อ้าปากไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ นะ นี่ฮะมันเสียโอกาสทั้งหมดแล้วเป็นไงครับขอเวลาอีกไม่นานแล้วเป็นไงแล้วฮะมันเจริญไหมล่ะ